ของขวัญชวนคุย อี พี นี้นะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของถ้าหากว่าเรานะคะมีเงิน หนึ่งพัน บาท จะลงทุนอะไรดีนะคะ ก่อนที่จะไปฟังข้อมูลดีๆนะคะ ฝากทุกคนกด Subscribe กด Follow กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เชื่อว่าหลายคนต้องอีกแล้วเหรอเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือการลงทุนในความรู้นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นทุกคนต้องเข้าใจก่อนเนอะว่าการที่เรามีเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันเป็นจำนวนที่น้อยนะคะ ดังนั้นเราจะมาคาดหวังให้เงิน หนึ่งพัน กลายเป็น หนึ่ง ล้าน กลายเป็น สาม ล้านแบบเนี้ยมันยากมากๆเลย สิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้ค่ะ ก็คือหาความรู้ก่อน อ่านหนังสือการเงินต่างๆนะคะ เช่น พ่อรวยสอนลูกนะคะ Money Summary นะคะ หรือว่าพวกจิตวิทยาในเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ ข้อสองค่ะ อ่ะ ทีเนี้ยเริ่มเข้าสู่ระบบการลงทุนจริงจังแล้วนะ นั่นก็คือกองทุนรวมค่ะ กองทุนรวมนะคะ จะง่ายกับมือใหม่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญในการดูแลกองทุนให้เรานะคะ และเราเองเนี่ยก็จะได้เงินปันผลต่างๆจากกองทุนค่ะ ซึ่งถ้าเราต้องการผลตอบแทนที่มากขึ้นนะคะ ก็สามารถซื้อกองทุนแบบต่อเนื่องได้ทุกเดือน หรือเรียกว่า ดี ซี เอ นั่นเองค่ะ เราก็ ดี ซี เอ กันไปนะคะ ทุกเดือน เดือนละ หนึ่งพัน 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 แบบนี้ค่ะ ในเรื่องของกองทุนก็จะมีหลากหลายอุตสาหกรรมมากๆเลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่เรารับได้ค่ะ ข้อสามค่ะการออมทองนะคะ สำหรับการลงทุนระยะยาวเนี่ย ราคาทองเมื่อเทียบกับหุ้นหรือว่าคริปโตแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง ไม่ค่อยผันผวน มีเสถียรภาพมากกว่านะคะ เราสามารถออมทองด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เหมือน ดี ซี เอ นั่นแหละค่ะ และสามารถนำไปแลกกลับมาเป็นทองจริงได้เพื่อเก็บเป็นสินทรัพย์ในอนาคตของเราได้นั่นเองและข้อสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือการลงทุนขายของค่ะ ต้องยอมรับว่าการลงทุนด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลตอบแทนที่สูงมากนักนะคะ อีกไอเดียหนึ่งที่ดีนั่นก็คือนำมาลงทุนขายของค่ะ อย่างเช่นขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ ขวัญเองก็เคยไปรับมานะ ตัวละ ห้าบาท สิบ บาทนะคะ ไปคัดมาสวยๆ แล้วก็เอามาขายนะคะ ก็สามารถทำกำไรได้เยอะมากเลยเหมือนกันนะ หรือว่าขายขนมขนมเป็นต้นนะคะ ซึ่งอาจจะช่วยให้มี Active Income ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นเราค่อยนำรายได้ส่วนนี้ละค่ะ ไปลงทุนต่ออีกรอบหนึ่งนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ เทคนิคดีๆจากการลงทุนด้วยเงิน หนึ่งพัน บาท หวังว่าทุกคนนะคะ น่าจะชอบ ถ้าใครนะคะ เคยทำข้อไหนแล้วมันซักเซสยังไงเนี่ย เล่าให้ขวัญฟังบ้างนะคะ